สวัสดีครับ AnyaChannel นะครับเสาร์อาทิตย์นี้พาเพื่อนๆมาที่ไหนกันครับ
ที่สันไลปาร์คที่แฮปปี้
Happy Sunshine Park นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนะว่ามีอะไรให้เราเล่นบ้าง
หนูอยากเล่นปราสาทก่อนเลยอ่ะ
โอเคไหม โอเคงั้นชวนเพื่อนๆไปกันเลยดีไหม อ้าวไปเลย Are you ready?
เย้
Ready?
Go!
อ้าวไปเลยไปเลยไปเลย เราอยู่ตรงไหนกันครับเนี่ยอัญญา นี่เขามีแผนที่ให้ด้วยนะ พี่กะทิแนะนำหน่อย ตอนนี้อยู่ตรงไหนกันเนี่ย นี่ไงที่จอดรถใช่ไหมโอ้ยพื้นที่เขาใหญ่โตมากเลยนะ เดี๋ยวต้องเข้าไปดูนะ เดี๋ยวซื้อตั๋วก่อน ปั๊มแขนหน่อยนะ โอเค โอเคครับ <laughs> โอ้นี่เป็นอย่างนี้เลยนะ นี่อัญญาดูสิ เป็นหญ้าเทียมสีชมพูอ่ะโอ้ยเขาปูยาวเลยอ่ะ โอ้ว้าว ไฟสวยมากเลยอัญญา เฮ้ย โอ้โห นี่เขาเป็นปราสาทเลยนะ ไปเลย ลุย โอ้ย ไฟเขาเยอะมากเลยอ่ะ โอ้นี่ชั้นแรกนะ พี่กะทิไปก่อนนะ เดี๋ยวพ่อลองดูก่อน ค่อยๆลงมา เก่งมาก อ๋อ นี่ไม่มีไฟฟ้าเลยนะ เนี่ยหมุนได้เองเลยอ่ะ ใช้แรงมนุษย์เนี่ยนะครับ เป็นแรงโน้มถ่วงนะ สนุกไหม โอเค ไปต่อไปต่ออันไหนครับ อันนี้เหรอ อ๋อ อันนี้เป็นเหมือนม้ากระดกนะ รอเพื่อนๆก่อน รอเพื่อนๆก่อน พร้อม ไป หมุนเลย โอ้โห เอ้ย สนุกอ่ะ อุ้ย เร็วเหมือนกันนะเนี่ย เสาร์อาทิตย์ คุณพ่อคุณแม่พามาได้นะครับ เขาเปิดถึงดึกเลยนะ รู้สึกว่าจะเปิดถึง4 ทุ่มเลยนะ กลางวันถ้าเบื่อดูร้อนไปก็มากลางคืนก็ได้นะครับ โอ้ย โอ้โห อันนี้ นี่เขาต้องปีนขึ้นไปก่อนนะลูกนะ โอ้ยพี่กะทิเก่งอ่ะ ไวมากโอ้ยเขามีเชือกด้วยอัญญาจับเชือกสิลูก โอ้โห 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 เอาเกือบถึงแล้วครับ เอาทุลักทุเลนิดหน่อยนะครับ แต่ก็ไปถึงนะโอเค โอ้โห นี่สไลเดอร์ก็เป็นสายรุ้งเลยอ่ะ อ้าวนอนไปเลย โอ้โหพี่กะทิโอ้ อ้าวคนต่อไปคนต่อไป อ้าวคนต่อไปมา โอ้โห slow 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 โอ้โหกระโดดมาเลยอ่ะ อันนี้ก็เป็นเหมือนชิงช้าเหมือนกันนะครับแต่เป็นเหมือนพระจันทร์น่ะนี่เขามีไฟด้วยนะ นี่ โอ้โห เขานอนสบายอ่ะโอ้โห ไฟวิบวับวิบวับเลยอ่ะ มีเซไหมเนี่ยเอาไม่เซนะเอาไปต่อไปต่อ นี่มาปล่อยพลังกันได้เต็มที่เลยนะเพื่อนๆดูก็คนไม่ค่อยเยอะนะครับยังพอแบ่งๆกันเล่นได้เพราะที่เขากว้างมากอ่ะเด็กเล็กเด็กโตมาเล่นได้นะครับ ตอนแรกคิดว่าจะมียุงนะก็ไม่มีนะครับเด็กๆมาเล่นได้สบายๆเลยเหมือนแทมเบอรีนเลยอัญญา โอ้พี่อาทิเหนื่อยหอบเลยพี่อาทิไหวไหม ไหวไหวไหว อันเนี้ยมันก็จะใช้เหมือนแรงโน้มถ่วงของโลกอีกเหมือนกันนะครับ โอ้โหเป็นไฟสีๆนะ นี่เป็นเหมือนชิงช้า ใครก่อนเอาหนูก่อนเอาไปเลย นี่เขาไม่กลัวอะไรเลยอ่ะ
ต้องปั่นก็ได้ อะไรจับแน่นๆนะ
อัญญา bye bye เพื่อนๆหน่อย เออ จับแน่นๆนะครับ อ๋อเขามี belt นะครับคอยรัดให้อยู่นะอัญญาจับแน่นๆห้ามปล่อยนะลูกนะ อ้าวไป โอ้ โอ้โห โอ้ เออ เออ กลัวไหมกลัวไหมสนุกเปล่าโอ้โห เป็นไงครับสนุกไหมครับ สนุกนะโอเค ชิวๆเลยอ่ะอ๋อพี่กะทิตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นนะอ้าวไปลุย โอ้ พร้อมไป อุ้ย อุ้ย เอ้ย เหวี่ยงแรงกันนะเนี่ย อันนี้คืออะไรครับพ่อนึกถึงไอ้นี่เลยอ่ะ ไอ้หนูแกตบี้อ่ะที่เขาหมุนหมุนน่ะเหมือนวงล้อหนูแกตบี้เลยอ่ะนี่ใช้แรงคุณแม่นะคุณแม่เป็นหนูอัญญาระวังนะลูก อัญญาต้องเดินตามนะอ้าวมาจับไว้อ้าวไปลุยอ้าวค่อยๆค่อยๆ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเวียนหัวนิดหน่อยนี่เราเป็นหนูแกตบี้หรือเปล่าเนี่ยอะ ไปเร็วไป ไปต่อไปต่อไปต่ออ๋อเขามีน้ำด้วยอ่ะ แต่เนี้ยเราไม่มีชุดมาเปลี่ยนนะเขาเป็นน้ำเหมือนให้เล่นเป็นสวนน้ำอ่ะ เพื่อนๆดูสิครับนี่ขนาดเราเล่นมาสักพักหนึ่งแล้วนะนี่ยังเล่นไม่ครบเลยนะเนี่ยแล้วก็สวยมากแล้วก็สว่างมากไม่ต้องห่วงเลย โอ้โหนี่มันทำอะไรกันอยู่เนี่ย ไหนขอดูหน่อยโอ้โหสีละลานตาไปหมดเลย อันนี้คืออะไรครับอัญญาครับ อ๋อนี่เขามีลูกกระสุนนะ
อัญญานี่
ไหนอัญญาสาธิตให้เพื่อนดูหน่อยเล่นไงอะลูก
เล่นแบบนี้
เล่นแบบไหนครับไหนสาธิตหน่อย อ๋อใส่ตรงนี้เหรอ
โอ้โคตรแรงอ่ะ
อ๋ออุ้ย แรงเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ยยิงแรงนะเนี่ย อ๋อ อ้าวยิง โอ้โห ยิงล่วงไปเลยอ่ะ โอ้เล็งเล็งนานหน่อยหน่อยอ้าวยิง โอ้โหล่วงไปเลยพี่กะทิเป็นไงพี่กะทิอ๋อเขามีคะแนนขึ้นให้ด้วยพี่กะทิยิงให้ดูหน่อย อ๋อโอ้พี่กะทิยิงชิวๆเลย นี่เพื่อนๆมาสนุกแน่นอนนะครับเดี๋ยวปล่อยให้อัญญากับพี่กะทิเล่นกันไปก่อนนะ อัญญาอันเนี้ยระวังมันกระเด็นเข้าตานะลูกนะ
ตบมือ อัญญาตบมือ เย้ แปดแล้วแปดแล้วแปดแล้ว เย้ตบมือ ได้ทันตังกันโอเค
นี้นะครับอันนี้นะอันนี้เป็นปลานะ
เขาบอกอย่าปาแรง
อ่ะเอ้ยโอ้กะทิเก่งอ่ะ ตัวไหนครับ โอเค ไปไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อยนี่ได้คนละตัวนะครับ นี่นึกว่าหมดแล้วนะเนี่ย โอ้ยังไม่หมดนะไปต่อไปต่อครับ อันเนี้ยโอ้โหใครกล้าเล่นมั้งเนี่ย นี่เขาทำเป็นด่านเลยนะ โอ้ยถ้าไม่ดีนี่ตกน้ำเลยนะ คนเล่นอันเนี้ยนี่ต้องแบบโอ้โห ต้องเก่งมากๆเลยอ่ะอ๋อแต่อันนี้เขาดีเขามีมือให้จับด้วยนะเป็นเหมือนสะพานนะครับ ของเล่นเยอะแยะไปหมดเลยนะครับเพื่อนๆ อ๋อก็จะเป็นสไลด์ลงมานะครับเป็นโดนัทน่ะแต่ว่าอันนี้มีไฟลงมาหยิบไปเลยคนละอัน เดี๋ยวพ่อลากขึ้นไปให้ไป โอ้ดูดีเพื่อนๆ โอ้ อันนี้อัญญาเล่นคนเดียวได้ไหม จริงเหรอโอ้ เออ เอ้ย เอ้ย โอ้โหแรงเหมือนกันนะเนี่ยอ้าวตอนนี้ใครครับอ้าวอัญญามาแล้ว เฮ้ยอัญญามาคนเดียวเลยอะ โอ้เขามาคนเดียวเลยอะโอ้โห เป็นไงครับเป็นไงครับ อ๋อสนุกใหญ่เลยอ้าวมาอัญญาขอเล่นอีกรอบนะครับ โอ้เตรียมนะครับเตรียมนะครับอัญญาโอ้ยมาคนเดียวอีกแล้ว โอ้โหเขาไม่กลัวเลยนะครับ โอ้โห เก่งมาก สนุกไหมเอาไปลงเร็วราตรีนี้ยังอีกยาวไกลนะครับอันนี้คืออะไรเอ่ยเป็นชิงช้าที่แบบยาวอ่ะดูดิเพื่อนๆมีหลายชิงช้าเลย แต่อยู่ในอันเดียวกันนะ โอ้โหโอ้โห นี่เขาจับมือเดียวเลยอ่ะ อันนี้คือต้องปีนขึ้นข้างบนนะลูก เนี่ยอันนี้เขาคือเขาเป็นตัวรองอะลูกตัวรองว่าตกลงมาไม่เป็นไรอันเนี้ยนี่นะเพื่อนๆโหเดินมา3 คนเลยอะ โอ้เขาไม่กลัวตกเลยอะ แล้วพื้นที่ยาวด้วยนะเพื่อนๆดูดิ เอ้ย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 เอามาเดินมาเดินมาเดินมาโอ้โหบนสะพานเนี่ยไม่มีที่จับด้วยนะ โอ้อัญญากลัวไหมครับ ไม่กลัวเลยอ่ะเฮ้อ โอ้โห จะผ่านไหมเนี่ยลูก โอ้โหดูทางดิอีกยาวไกล ต้องค่อยๆเดินนะ เอาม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 าอุ้ยจะถึงแล้วอีกนิดเดียว นิดเดียวนิดเดียว เอาถึงแล้ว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  เอาถึงแล้วครับโอ้โห เขามาจนถึงจนได้เย้ โอ้เขาวิ่งนำไปเลยอะเพื่อนๆโอ้โหอยากเล่นมากอยากเล่นมาก เอาถอดรองเท้าก่อนครับพร้อมยังครับ เอาไปเลยดูซิข้างบนอันนี้มีอะไรเนี่ย เป็นทางเข้านะครับ เพราะว่าต้องเป็นฐานอะไรสักอย่างแน่ๆอ๋อนี่ไงเพราะว่าแล้วไปทางไหนก่อนดีครับ ทางไหนดีทางนี้ดีกว่าต้องค่อยๆเดินนะ โอ้โห จะผ่านไหมเนี่ย นี่เป็นกระจกเหรออ้าวโอ้โห เป็นกระจกใสใช่ไหม นี่นะเพื่อนๆดูนะอัญญาไม่กลัวตกเหรอครับ โอ้โหเขาเดินไม่กลัวเลยอะ เอาผ่านด่านสุดท้ายแล้วลูกด่านสุดท้ายแล้วครับ อันเนี้ยเขาจะเป็นเหมือนลูกศรนะเราต้องค่อยๆเดินระวังร่วงลงไปนะโอ้โหโอ้โหดูเขาไม่กลัวเลย โอ้โหไม่ยอมจับโอ้โหไม่กลัวร่วงด้วย ดูนะเพื่อนๆเขาจะผ่านไปถึงตรงจุดสุดทางไหมครับอ้าวโอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว โอ้ยเกือบร่วงนะแต่ก็ไม่ร่วง เหมือนเกือบจะหลับแต่ก็กลับมาได้นะ ด่านเดียวนี่ต้องดูแลกัน 3-4 คนเลยนะครับ ประกบหน้าประกบหลังเลยนะ คุณพ่อก็ตามมาด้วยนะ พี่กะทิก็ตามไปเอาไป คุณพ่อจะไปยังไงล่ะเนี่ย ดูอัญญาดิครับ พยายามมากเลยนะ โอ้โห อ้าวพี่กะทิก็ไปแล้วเดี๋ยวตามพ่อไปมั่ง ฮึบ พี่กะทิเร็วจังเลยอ่ะ โอ้นี่ยังไปไม่ถึงไหนเลย โอ้โห พ่อก็ไม่ยอมตกง่ายๆนะเพื่อนๆ ไกลถึงยังครับอัญญาไม่ยอมตกพี่กะทิก็ไม่ยอมตกเลยนะ อัญญาเป็นไงบ้างครับ ทางนู้นสบายดีไหม โอ้ยอัญญาถึงแล้ว เดี๋ยวรอพ่อด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เขายืนดูแบบเวทนาพ่อเหลือเกินทำไมพ่ออ่อนดอยขนาดนี้ อ้าวถึงแล้วครับ ใครเดินรอดได้นี่เก่งมากเลยนะ โอ้ดูอัญญาดิ ดู โอ้ดูพี่กะทิดิโอ้ยไปแล้ว พ่อลงไปด้วยได้ไหม นู่นไปห้องนู้นได้ด้วยอัญญา โอ้สนุกกันใหญ่เลยนะเพื่อนๆอัญญาจะชอบตรงนี้มากเลยนะครับอยู่ตรงนี้นานหน่อย กิ้งมาแล้วโอ้โห โอ้ยเพื่อนๆที่มาที่นี่นะครับ สนุกสุดเหวี่ยงกันแน่นอนเลยนะ ได้ทั้งออกแรงนะครับทำกิจกรรมต่างๆไปด้วยนะครับพร้อมกับครอบครัวนะ มาได้ทั้งครอบครัวเลยนะที่นี่นี่คุณพ่อก็เล่นอยู่ด้วยเหมือนกันนะ นี่เด็กโตก็เล่นได้นี่เห็นป่ะ หน้าทิ่มไปเลยอ่ะนี่นะเพื่อนๆดูนะดูคุณพ่อนะ อ้าวมี zipline ด้วยนะครับเพื่อนๆนี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวรอต่อคิว โอ้โห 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 โอ้โหวิ่งตามเลยเอ้ยโอ้โห โอ้โหเอาไปไปไป โอ้โห โอ้โห โอ้ โอ้โหจับแน่นๆนะ โอ้นี่ใครเหนื่อยเนี่ยพ่อเหนื่อยเนี่ย ไปให้พี่กะทิมั่งโอ้ยพ่อเหนื่อย ทำไมหนูสนุกพ่อเหนื่อยลูกโอ้ยนี่นะครับก็สนุกกันตามภาษานะครับเอาดูพี่กะทิ ไป โอ้อัญญาวิ่งตามพี่กะทิอ่ะโอ้โหโอ้โห โอ้อัญญาวิ่งเร็วอ่ะโหแรงเขายังเหลือเฟือนะครับอ้าวนี่มาอะไรต่อครับ ไวกิ้งนะครับพี่กะทิไหวไหมไวกิ้งเนี่ยไหวโอ้โหยังมีแรงกันอยู่นะครับ ยังไหวไหมเนี่ย เยี่ยมไปเลยโอ้โห สู้ขาดใจเลยครับวันนี้อัญญาอ้าวพร้อม อุ้ยสูงนะเนี่ย อุ้ยโอ้ยอัญญายิ้มใหญ่เลย ไม่จบง่ายๆนะครับเอาไปต่อยังมีต่อนะครับ อุ้ยโอ้โหเป็นชิงช้าที่ ใหญ่มากเอาพร้อมยังใจดีนะอ้าว1 2ไป จับแน่นๆนะโอ้ยเป็นชิงช้าที่ยาวและใหญ่มากเป็นมังกรเลยอะ เอ้ยเมื่อกี้อะไรตอนเลิกเนี่ย แต่ดึกๆก็จะมียุงพอสมควรนะเตรียมยากันยุงมาด้วยนะครับเผื่อใครแพ้ยุงนะฮะ อันไหนที่เรายังไม่เล่นบ้างเนี่ยอ๋อนี่ไงนี่ไงนู้นเรายังไม่เล่นเลย โอ้แต่เนี้ยชันมากเพื่อนๆเดี๋ยวพ่อขึ้นไปให้ดู ชันมากเลยเห็นไหมครับต้องเป็นเด็กโตหน่อยนะถึงจะขึ้นได้นะโอ้ยนี่เขาทำมาเป็นปราสาทเลยอะสวยมากเลย อ๋อที่นี่เขาก็ไม่ขาดนะครับศูนย์ปฐมพยาบาลนะครับ มีคนคอยอยู่คอยดูแลนะ โอเคเขาถอดรองเท้ากันเราก็ต้องถอดด้วยนะครับอ้าวไปเลยลูก ไหนไปตรงไหนต่อดี ปีนเชือกเหรอมา ปีนไหวไหม
ไม่ไหว
ไม่ไหว <laughs> พี่กะทิไปกับน้องหน่อยพี่กะทิคอยดูน้องด้วยนะครับโอ้ยอัญญาปีนเองเลยโอ้โหเดี๋ยวอัญญารอพ่อด้วย เฮ้ยไปอีกชั้นหนึ่งเลยเหรอโหสูงมาก เดี๋ยวให้พ่อไปก่อนให้พ่อไปก่อน ไปเลยเพื่อนๆ ไหลช้ามากอ่ะโอ้ย ยังไม่จบง่ายๆนะ นี่เพื่อนๆดูนู่นด้านบนนู้นนะครับ ฝั่งขวานี่เป็นโลกน้ำแข็งสถานีไทยแลนด์นะครับแต่ว่าวันนี้หมดเวลาก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาคราวหน้าเราจะมาเยี่ยมชมนะครับโลกน้ำแข็งนะ นี่นะเพื่อนๆนะโอ้โห ต้องขึ้นอีกกี่ชั้นเนี่ยวิวน่าจะสวยมากเลยนะ แล้วกว่าจะเดินถึงอะเพื่อนๆเอ้ยไปเพื่อความมันนะครับ เอาไป ลุยต่อครับ สูงนะเนี่ยเพื่อนๆดูสิ โอ้เนี่ยสูงมากๆเลยเพื่อนๆดูดิ ไปต่อเพื่อนๆถึงแล้ว ถึงแล้วเพื่อนๆ เฮ้ยมันเป็นน้ำ อ๋อเป็นเหมือนล่องแกงนี่นะเพื่อนๆนี่ นะเป็นน้ำมาเลยแหละนี่นะ แล้วดูความสูงนะ อ่ะไหนๆมาถึงแล้ว อัญญาสู้ไหมครับอัญญาสู้ไหมสู้ไปเลยอัญญาพร้อมไหมครับ ไป ลุยเฮ้ย เฮ้ย โหดูดิเพื่อนๆ อุ้ยเป็นกระจกหมดเลยอะเพื่อนๆ โอ้โหนี่เพื่อนๆดูนะถึงทางโค้งแล้วระวังหน่อยนึงนะ โอ้โห โอ้โห โอ้โหสนุกมาก โอ้ยเสียวอ่ะ โอ้ยเปียกน้ำโอ้ยเสียวเสียวเสียว อัญญาไม่ร้องเลยพ่อแต๋วแตกแล้วลูกโอ้ย ว้า โอ้โห เรียบร้อย นี่ดูหลังครับ เปียกไหมครับ อ้าวไป
บอกว่าสนุก
สนุกไหม เอานี่ก็เปียกเหมือนกันนะ รอพี่กะทิมานี่พี่กะทิมาแล้วนี่มันรอพี่กะทิเร็ว วู้ เปียกไหม โอ้เรียบร้อย สนุกมากสนุกมาก โอ้ นี่ เดี๋ยวขอดูหลังแม่หน่อยหันหลังมา เรียบร้อย วันนี้สนุกกันไหมครับ งั้นเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์หน้าเราจะไปไหนกัน บอกเพื่อนๆให้ช่วยติดตามหน่อยนะครับอ้าวสำหรับวันนี้ ฝากกด
ติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องอัญญาด้วยนะบ๊ายบาย
โอเคครับ Happy Sunshine Park นะครับ ไปก่อนนะครับคราวหน้าเสาร์อาทิตย์หน้าไปไหนเดี๋ยวมาติดตามชมกันนะครับ